สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะฮะ มาติดตามภารกิจวันที่สองของเสี่ยแบงค์กันครับ กับงานขุดคลองไส้ไก่นะฮะ รอบพื้นที่สวนนะครับ นี่ฮะหลังจากที่เมื่อวานเราขุดกันไปนะฮะ วันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกมุมสุดท้ายนะฮะ นี่สวยงามมากครับ ส่วนดินก็เอาขึ้นด้านข้างนะครับตรงนี้นะฮะขึ้นด้านข้างนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นดินจากข้างนอกเข้ามาถมนะครับร้อยเที่ยวนะฮะ เราวิ่งกันอยู่เมื่อวันก่อนนะครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนคลองก็จะยาวมาฝั่งด้านนี้นะครับ พื้นที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ เมื่อวานนี้เราก็ลงขุดกันจากมุมนี้นะครับแล้วก็ยาวไปเลยนะฮะ ยาวไปตามเขตพื้นที่นะครับ อ้อมไปโน่นแล้วฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เหลือมุมสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะโยนดินขึ้นฝั่งนี้แหละครับ โยนดินขึ้นฝั่งนี้นะฮะเพราะว่าด้านหลังนี่ด้านหลังจะเป็นสระนะครับเป็นสระเก่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงไปรื้อสระเก่ากันนะฮะ โอ้ งานนี้มีปลาไหลแน่ฮะ นี่แจ๋วไปเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูคลองกันครับ หน้าตาคลองไส้ไก่จะเป็นยังไงนะฮะที่เสี่ยแบงค์ขุดนะครับ ไปชมกันครับ นี่ครับหน้าตาคลองไส้ไก่นะฮะที่ขุดกันไปเมื่อวานนะครับ โอ้สวยงามมากครับ ความกว้างนะครับความกว้างของคลองก็อยู่ที่สองเมตรนะครับส่วนความลึกก็อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เจ้าของที่เขาต้องการทำพื้นที่ให้เป็น คล้ายๆโคกหนองนานะครับ นี่ฮะสวยงามเลยครับ คลองก็จะยาวไปฝั่งด้านโน้นนะครับแล้วก็ตัดมานี่นะฮะ พื้นที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็จะยาวไปฝั่งด้านโน้นนะครับ เมื่อวานเราขุดกันนะฮะเริ่มขุดจากฝั่งด้านโน้นเลยครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับพื้นที่ปลูกอ้อยเก่า ก็จะมีอีก ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ถม เดี๋ยวเราจะเอาดินในสระเก่านะครับขึ้นมาถมกันนะฮะน่าจะอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เที่ยวนะครับ ก็จะจะถมจนเต็มนะฮะ ตอนนี้ก็ ขุดคลองไส้ไก่ไปก่อนครับ นี่ฮะความลึกนะครับความลึกอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ กำลังสวยครับ ดินโซนนี้ก็เป็นดินเหนียวด้วยนะครับ ก็พื้นที่ก็จะไม่พังนะฮะดินก็จะไม่พังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นสระเก่านะครับ เป็นสระเก่าทางเจ้าของที่เขาต้องการให้คลองไส้ไก่เนี่ยไปชนสระเก่าพอดีนะครับเพื่อที่จะให้น้ำไหลลงสระนะครับ ก็ถือว่าออกแบบได้ดีฮะสวยงามนะครับ นี่ กับการทำงานของเจ้ามาร์คไฟนะฮะ ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับ หน้างานออกเยอะครับ จากที่ลงขุดกันเมื่อวานนะฮะ วันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับสำหรับคลองไส้ไก่นะฮะ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะได้ลงวิ่งกันแล้วฮะ เป็นงานปากบ่อครับพรุ่งนี้ครับน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยเที่ยวนะครับถึงสามร้อยเที่ยวอยู่ประมาณนี้นะครับ การทำงานก็ถือว่าไวคล่องตัวดีนะครับ กับเจ้ามาร์คไฟเรานะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี่เรา ลุยกันมาทั้งวันนะครับ อาการก็ยังไม่ผิดปกตินะฮะ ถือว่าผ่านนะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอัตราการกินน้ำมันก็ถือว่าประหยัดนะฮะถือว่าประหยัดมากนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับคันนี้ฮะคนขับนี่สบายเลยครับชิวๆเลยฮะ นี่นิ่มๆเลยครับเสี่ยแบงค์นะฮะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีลั่นแน่ครับกับงานวิ่งปากบ่อนะฮะ เป็นสระเก่านะครับ สระก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะฮะ โอ้แจ่มเลยฮะ นี่ครับ เสียงเครื่องนี่เงียบมากฮะ ขนาดยืนอยู่ใกล้ๆนี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มฮะ เดี๋ยวขุดคลองไส้ไก่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะรื้อป่าตรงนี้แหละฮะ มันเป็นคันสระเก่านะครับเป็นขอบสระเก่านะครับแต่ว่าโอ้รกมากฮะ เดี๋ยวเราจะรื้อตรงนี้แหละครับออกฮะ รื้อออกให้หมดเลยครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงวิ่งกันนะฮะ ที่เทต้องบอกว่าชิลมากครับสำหรับพรุ่งนี้นะฮะ นี่ครับ ขุดสระเก่าตรงนี้แหละฮะ วิ่งมาออกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับพื้นที่เทนะฮะพื้นที่ที่ปลูกอ้อยนี่แหละครับ ยาวเลยฮะ ยาวไปยันนู่นนะครับถึงข้างหลังนะครับ นี่ครับพื้นที่เทนี่สบายๆฮะดินแข็งดีครับ วิ่งกันแบบชิวๆฮะพรุ่งนี้ฮะ กับงานปากบ่อประมาณ สองถึงสามร้อย เที่ยวนะครับโดยประมาณนะฮะ เห็นเจ้าของที่เขาบอกจะถมเต็มนี่แล้วฮะด้านหลังก็ยังไม่ถมนะครับนี่ครับถมถึงถึงแค่ตรงต้นไม้นะครับ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะถมไปด้านหลังด้วยนะครับยาวมาถึงฝั่งนี้นะครับ น่าจะอยู่ประมาณสามร้อยได้นะครับคิดว่านะฮะ สระเก่าก็ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องทำทางลงนะครับ ทำทางลงเข้าไปเอาข้างล่างเลยนะฮะ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศต้นไม้เขียวชอุ่มฮะ บรรยากาศเย็นสดชื่นนะครับหลังจากที่เมื่อวานฝนตกไปนะครับ นี่ฮะ โอ้ จานแบงค์เราเนี่ยสุดจัดเลยครับกับงานขุดคลองขุดสระนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานโคกหนองนานะฮะสั่งได้เลยครับจานแบงค์นะฮะฝีมือไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจที่จะขุดโคกหนองนานะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะฮะ ทางทีมงานเรายินดีให้บริการนะครับ โอ้ ไวดีเหมือนกันนะครับนี่ แป๊บเดียวครับ ขุดแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วฮะ นี่ครับขุดมาถึงตรงนี้แหละครับมุมด้านหลังนี่แหละฮะ ส่วนมุมนี้ทางเจ้าของที่เขาก็ จะให้ขุดเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมสี่เหลี่ยมเป็นหลุมไว้ดักตะกอนนะครับ ก็สวยงามนะฮะ ส่วนการทำงานของเจ้ามาร์คไฟนะครับก็ถือว่าราบรื่นดีนะฮะ หลังจากที่เราทดลองงานมา หลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะฮะ โอ้กว่าจะจบได้นี่ก็เล่นเอาเหนื่อยฮะ สรุปแล้วก็เป็นที่ระบบน้ำมันอย่างเดียวเลยครับ น้ำมันเป็นเหตุสังเกตได้นะฮะ <laughs> ตัวเดินก็แรงดีนะครับไม่มีปัญหานะฮะ ถือว่าแรงจัดจ้านเลยนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนฟันมาใหม่ครับงานนี้โดยเฉพาะนะฮะจะมาไฟนะครับ ใส่ฟันแหลมมาเลยครับ ขุดง่ายขึ้นเยอะครับหลังจากที่เปลี่ยนฟันมานะฮะ นี่ครับ ห้าฟันแหลมๆนะครับโอ้ แหลมไปเลยครับ เอ๊ะเสียงอะไรมันดัง น่าจะจระบีแห้งหรือเปล่านะฮะ ดังอิดออดอิดออดนะครับ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สำหรับหน้างานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นงานขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ขุดลอกสระเก่านะครับ ซึ่งเป็นงานทอยดินถมปากบ่อนะฮะส่วนดินก็เอามาถมตรงนี้แหละครับพื้นที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละฮะ นะครับ กับการทำงานวันที่สองนะครับ ของหน้างานใหม่ของเรานะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงวิ่งดินกันนะครับ หน้างานก็วิ่งกันชิวๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ